ติ๊กต็อก สามข่าวการเมือง ข่าวแรกของวันนี้นะคะ หญิงท้องมีทางเลือกทำแท้งได้ไม่ผิดกฎหมายอีกแล้ว สาธารณสุขนะคะ ประกาศหลักเกณฑ์อายุครรภ์ค่ะ สิบสองถึงยี่สิบ สัปดาห์สามารถทำแท้งได้ และแพทย์ต้องเห็นชอบด้วยนะคะ พร้อมตั้งหน่วยให้ข้อมูลแบบรอบด้านค่ะ ข่าวที่สองนะคะ ถ้าน้องตู่ได้ comeback บิ๊กป้อมก็ดีใจ เมื่อวานนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์สื่อค่ะ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ ซึ่งผู้สื่อข่าวนะคะได้ถามว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ได้กลับมาท่านจะดีใจหรือไม่ ซึ่งพลเอกประวิตรนะคะได้กล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าดีใจผมดีใจทั้งนั้นแหละ และเมื่อได้ถามว่านะคะกังวลอะไรไหมพลเอกประวิตรก็ส่ายหน้าแล้วก็ร้องวู้จะไปกังวลอะไร ข่าวสุดท้ายนะคะ ลงพื้นที่อีเวนต์ช่วยประชาชนไม่ผิดนายกรัฐมนตรีเฮ กกต.แจ้งกฎ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนายกรัฐมนตรีหาเสียงนอกเวลาราชการ ร่วมงานบุญประเพณีได้ค่ะ แต่ห้ามให้เงินและแจกของทุกกรณี และได้ย้ำนะคะว่าข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐต้องวางตัวให้เป็นกลาง